สวัสดีครับพบกันกับโรเบิร์ตเปิดสกอร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้วิเคราะห์คู่เดือด1คู่อีกเช่นเคย นะครับเป็นทางฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับระหว่างทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างนีสเนี่ยนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซย ก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยความพร้อมของแต่ละทีมแล้วก็ผลงานโดยรวมเนี่ยนะจะเป็นยังไง อันดับตารางคะแนนของทั้งคู่นะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่9นะครับแข่ง 12 เกมนะครับได้ 17 เสีย 18นะครับมีทั้งหมด 17 แต้มนะครับทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยผลงานทีมเยือนนะครับนะที่ลงแข่ง 12 นัดเนี่ยนะครับนะได้ 28 เสียแค่ 11 เท่านั้นเองนะครับมีทั้งหมด 25 แต้มนะครับก็ทั้ง 2 ทีมเนี่ยแข่งกันมาแล้ว 10 เกมล่าสุดนะก็ถือว่าผลงานของนีสเนี่ยนะครับเจ้าบ้านเหนือกว่าถึง 5 เกม นะครับนะโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยคว้าชัยไปได้แค่ 3 เกมนะครับแล้วก็ติดเสมอกันมา 2 เกม ทางฝั่งของผลงานนีสเนี่ยนะครับใน 5 รายการล่าสุดนะครับไปลุยทางฝั่งของบอลดิวิชั่นวันมาแล้วก็ทางฝั่งของยูโรป้ามานะครับคว้าชัยไปได้แค่ 2 นัดแรกเท่านั้นเองส่วน 3 นัดหลังสุดเนี่ยนะครับหลุดแพ้กระจุยเลยนะครับแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแพ้ทางฝั่งของไฟบวกแล้วก็มีแพ้เม็ดในนัดล่าสุดด้วยนะส่วนตัวผู้เล่นวันนี้เนี่ยนะครับนะในแดนหน้าก็คาดว่าน่าจะใช้ทางฝั่งของโฟคาโชนะครับดียอฟแล้วก็มีทางฝั่งของซองซงอันดี้เป็นต้นนะครับ ผลงานทางฝั่งของทีมเยือนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าเจ้าบ้านเลยนะครับเพราะว่า 5 รายการล่าสุดเนี่ยนะครับที่ลงแข่งขันนะครับทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยนะก็คว้าชัยไว้ได้แค่ 2 รายการเท่านั้นเองนะครับมีรายการล่าสุดเนี่ยที่เปิดบ้านชนะแบลสไปนะครับแล้วก็มีเกมเยือนนะครับที่บุกไปชนะโอแซไว้ได้นะครับอีก 2 รายการ 3 รายการที่เหลือเนี่ยนะครับก็หลุดแพ้กับลองนะครับแล้วก็ตาลันต้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกไปนะครับแล้วก็ติดเสมอองเช่มานะครับ1รายการนะความพร้อมวันนี้เนี่ยนะครับในส่วนของตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับนะในแดนหน้าก็คาดว่าทางฝั่งของโอบาเมยองนะครับกรีนวูดแล้วก็โกเมสเนี่ยน่าจะได้ทำหน้าที่ในการล่าสกอร์แดนหน้านะส่วนแดนหลังเนี่ยนะครับไม่พ้นทางฝั่งของอีแกนไลลี่นะครับนะพันเมเอลี่นะครับแล้วก็ทางฝั่งของลิโอนานะก็น่าจะใช้เป็นสามประสานแดนหลังในเกมนี้เช่นกัน ก็ถือว่าเป็นเกมดัมมี่แมตช์นะครับทางฝั่งของตอนใต้ฝรั่งเศสนะครับนัดนี้เนี่ยนะครับนะระหว่างทางฝั่งของนีสนะแล้วก็ทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับนีสเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยฟอร์มตกต่ำอย่างรุนแรงนะครับแพ้3นัดติดต่อกันนะครับในทุกรายการนะแล้วก็ทางฝั่งของมาร์เซยเนี่ยนะครับก็อยู่ทางฝั่งของช่วงขาขึ้นนะครับแล้วก็ไล่บี้ทางฝั่งของจ่าฝูงอยู่นะครับตอนนี้ก็ล่าตำแหน่งจ่าฝูงก็น่าจะมีความจำเป็นนะครับที่ต้องเอาชนะให้ได้นะครับแล้วก็เพื่อเก็บ3แต้มให้ได้นะครับในรายการวันนี้ นะก็ขอฟันธงนะครับนะคู่นี้เนี่ยนะครับไม่มีอะไรยากมากมายเลยนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นอย่างที่บอกไปนะก็ทางฝั่งของมาร์เซยเนี่ยนะครับมาทั้งของขุมกำลังแดนหน้านะแล้วก็ขุมกำลังแดนหลังนะครับนะก็ฟันธงโอลิมปิกมาร์เซยกินเต็ม3แต้มแน่นอน